พี่น้อง บ่าวสิงคานคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาหลักกิโลครับพี่น้อง มาเพื่อเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางครับพี่น้อง ทำคลิปเป็นแนวทาง เราพิจารณาญาณเด้อพี่น้อง ทำคลิปเป็นแนวทาง ก็มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หลักกิโลนำโชค ทำคลิปเป็นแนวทางให้พิจารณญาณ เอาพี่น้องเฮาก็เบิ่งด้วยกันเลยๆ กับบ่าวสิงคานครับผมมื้อนี้เนาะ ผมเองบ่าวสิงคานก็อยู่หลักกิโลคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานนะ ตอนนี้พี่น้องเฮาจุดธูปแล้วก็นั่งรอเบิ่งธูปเจ้าของจุดเนาะ แล้วก็จกให้เพื่อเสี่ยงทายครับ โชคไผหมานมันเด้อพี่น้อง เอาก็เบิ่งด้วยกันเลยๆ กับบ่าวสิงคานครับผม ตอนนี้พี่น้องเฮาก็มาแบบสนิทไม่ขาดสายเลย มาหลั่งไหลมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ผู้ใดแล้วก็กลับ แต่ว่าส่วนมากหลายแล้ว มีแต่มาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง กลับบ่ปานใดเนาะ หลายแต่มาเรื่อยๆ ครับ มาจากคนหลายแฮงอีหลีครับ ตอนนี้ คนหลายแฮงครับ เอาโชคไผหมานมันครับพี่น้อง มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆ กับบ่าวสิงคาน เดี๋ยวสิพาเลาะไปทางพุ้นเนาะ ทางศาลเจ้าครับพี่น้อง สาธุเด้อ ตาจัน ตาเซ ยายมี ผมเองบ่าวสิงคานมาเฮ็ดคลิปอยู่นี่สองสามรอบแล้ว ขอให้บ่าวสิงคาน หรือนายคานเปียมจันทร์ ขอให้โชคดีโชคหมานคือเพิ่นเนาะ ถืกเลขถืกเบอร์ ร่ำรวยคือเพิ่นครับ ตาจัน ตาเซเนาะ ยายมี ก็ให้บ่าวสิงคานมีความสุขความเจริญเนาะ ก็มาเฮ็ดคลิปหลายรอบ ก็ขออนุญาตเฮ็ดคลิป เพื่อให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นแนวทางเนาะ พิจารณาญาณเนาะ ครับ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภในเพิ่นครับ ครับพี่น้อง นี่เลขงวดนี้เพิ่นเขียนไว้ในต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกับพิจารณาญาณครับพี่น้อง เฮ็ดคลิปเป็นแนวทาง เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้อง เฮ็ดคลิปเป็นแนวทางเนาะ ครับพี่น้อง ครับ ข้างบนนี่เป็นเลขอาจารย์ป้อมครับพี่น้อง นี่ข้างบนเป็นเลขอาจารย์ป้อมเนาะ ข้างบนนี่เป็นเลขอาจารย์ป้อมครับพี่น้อง เอามากันเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณเด้อพี่น้อง เฮ็ดคลิปเป็นแนวทางซื่อๆ ครับพี่น้องครับ พี่น้องเข้ามาระบบบ่ขาดสายเลย มาหลั่งไหลมาเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ มาแบบบ่ขาดสายเนาะ โอ้ ยอมรับอีหลีครับ ว่ามาระบบบ่ขาดสายเลย พี่น้องเข้ามาด้วยความศรัทธา มาหลักกิโลนำโชคด้วยความศรัทธา พี่น้องเฮา เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง โชคไผหมานมันครับ ความเชื่อส่วนบุคคลเพิ่นว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพี่น้อง เฮาก็อย่าว่ากัน เอาเบิ่งในกันเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ ช่องยูทูบต่างๆ เพิ่นก็มาหลายเนาะ แต่ละช่อง แต่ช่องดังๆ ครับพี่น้อง โอ้ แน่นอนเลย หลักกิโลนำโชค เฮ็ดคลิปเป็นแนวทาง เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้อง โชคไผหมานมันเนาะ เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม
อากาศดีมากไม่มีแดดแต่ก็ร้อนมากไม่ใช่ว่า
แดดก็ร้อน <laughs> พี่น้องเข้ามาเรื่อยๆเนาะ มาระบบบ่ขาดสาย ถือว่าความศรัทธากับพี่กับน้องเขาอลังการการสร้างดีครับพี่น้อง ถือว่ามาระบบแบบบ่ขาดสายเลยคนมาเรื่อยๆผู้มาผู้ไปส่วนมากหลายแต่คนมาตอนนี้ใกล้สิเต็มแล้วครับพี่น้องบริเวณก็โอ้คนยางหวั่นไหวเลยใกล้สิเต็มแล้วครับพี่น้องถือว่าสุดยอดแฮงเป็นหลักกิโลนำโชคเนาะเป็นหลักกิโลนำโชคครับพี่น้องครับ เป็นแนวทางเด้อเบิ่งแล้วพิจารณญาณครับพี่น้องถือว่าผมเฮ็ดคลิปมื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางและพิจารณญาณครับพี่น้องครับ
เพราะว่าลอตเตอรี่
ถือว่าเป็นหลักกิโลนำโชคจริงๆ เพราะว่าพี่น้องเขามาระบบบ่ขาดสายเลย ผู้มาแก้บนก็มี ผู้หมานงวดองค์หนึ่งก็มาแก้บน ผู้เห็นเพื่อนได้ก็อยากได้ก็มาได้เขาเอาพี่น้องเขาโศกไปหมานมั่นเบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณเด้อเฮ็ดคลิปเป็นแนวทางครับพี่น้อง ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเอาพี่น้องเขาก็เบิ่งกันเรื่อยๆกับบ่าวสังขารเนาะครับพี่น้องเขาผมเองบาสุการขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมบาสุการเนาะผมเองคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวรอช็อตเด็กจังหน่อยเนาะครับผมสวัสดีครับ